น้องแรงไปแล้ว ธัญญ่าเปิดใจปมเดือดอิงอิง ไม่มีใครหยุดได้ เราจะหยุดเขาเอง ทนไม่ไหวโมโหขั้นสุดแล้วครับงานนี้ ธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูลนั้นเปิดใจครั้งแรก ดราม่าร้อนแรงอิงอิงอิงณภัสร์ส่งข้อความถึงน้องลียาลูกสาว ก่อนเดือดสนั่นกลางดึกที่ผ่านมาอีก อิงอิงซัดแรงถึงธัญญ่า ล่าสุดนะครับธัญญ่าเผยครั้งแรกว่า เด็กอยู่ไม่เป็น การหึงหวงพี่เป๊กสัณชัยไม่มีแล้ว เรารับรู้สามีเป็นคนยังไง เรารับได้ เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลย เราคุยกันแล้ว คือเด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า เราเตือนพี่เป๊กเสมอว่า อย่าให้ทนไม่ไหว ผ่านมาสามปีกว่าอย่ามายุ่งกับลูกเรา เราไม่โอเคเลย เขามายุ่งกับเรา เราไม่เคยตอบโต้ให้คนของเราไปจัดการ ตัวน้องเขากับลียารู้จักกัน เขาเคยทำงานกับบริษัทพี่เป๊ก จนลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขา เขาก็เริ่มห่างออกมา ธัญญ่าเผยอีกว่ามีการส่งข้อความมาหาลูก เขาก็ตอบตามมารยาท แต่ล่าสุดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา เรารู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไร มันล้ำเส้นไปไหม เมื่อก่อนไม่เคยยุ่ง จะมีส่งข้อความมา นานๆก็ส่งมาที แต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้ เขาเข้ามาฝึกงานสามปีกว่า เขาอาจรู้สึกว่ารำคาญใจที่มีเราอยู่ในฐานะคนที่เหนือกว่าเขาหรือเปล่า เพราะเขาจะมีข้อความอย่างเรื่องว่าแก พยายามเปิดตัวตลอด เราพยายามมองข้าม เตือนคนของเราให้ช่วยจัดการ อย่าให้ทนไม่ไหว เรารู้เราโมโหขั้นสุดจะเกิดอะไรขึ้น คือเราไม่อยากมีข่าวที่เสียแบบนี้อีกแล้ว คือขนาดนี้เมื่อมาถึงลูกเราเราก็ต้องจัดการ เพราะเราไม่รู้ว่าจะเข้ามาใกล้ลูกเรากว่านี้ หรือส่งข้อความอะไรรุนแรง ส่วนคอมเมนต์แรงเมื่อคืนนั้นธัญญ่าเผยว่า น้องคงลืมเปลี่ยน account คงมีหลายอันไว้ตอบโต้ เขาอาจเห็นเรานิ่งเฉยมานาน คงไม่มีพิษสงอะไร คงคิดว่าสามีเรา support อยู่ แต่ตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้ว ตอนนี้ให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่เราก็ไม่ได้ใจร้าย ถ้าเขารู้ตัวว่าผิดจะไม่ทำอีก แต่เขาแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้ เราก็จะหยุดเขาเอง ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับลูกเราอีก เคยเกิดเรื่องเมื่อสิบปีไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีก แต่การจัดการไม่ได้หนักเท่าเมื่อก่อน เราเลือกจะคงครอบครัวไว้ เราผูกพันกับพี่เป๊กมานาน เขาเป็นพ่อที่ดี แต่บกพร่องเรื่องความเจ้าชู้ เรารับได้จะมีผู้หญิงหลายคนมาดูแลสามี แต่มาแบบไม่กอบโกย ถ้าผู้หญิงเข้ามาแบบกอบโกยมากมาย เราไม่โอเค ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลย ไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียว ธัญญ่านะครับฝากถึงอิงอิงด้วยว่า เตือนมานานแล้ว เราไม่ได้อำมหิตโหดร้าย ไม่งั้นคงจัดการมานานแล้ว เขาคงรู้ว่าทำอะไรมาบ้าง อยากให้คิดใหม่ อนาคตอีกไกล น้องเพิ่งอายุ ยี่สิบ ต้นๆ การเปลี่ยนความคิดทัศนคติ จะทำให้มีความสุขขึ้น ธัญญ่ากล่าวทิ้งท้ายครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ